โรงเรียนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับวันนี้มาดูไก่ที่บ้านลุงจำนะครับนี่ นี่ยายกำลังทำอันนี้อยู่ โอ้แต่ควายเยอะมากควายสวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูควายนะครับเดี๋ยวดูเล้าไก่ก่อน โอ้แต่ทำเล้าไก่ได้ดีมากครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์เหรอครับ โอ้อันนี้เลี้ยงไว้ และเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่ดูด้านบนนะครับ ที่นอนอยู่สูงมาก ไก่กลัวผมนะครับ ด้านบนเป็นลวดนะครับโอ้ลุงจำทำได้ดีมากเลยนี่ครับ แล้วก็ เทปูนอันนี้เลย โอ้ดีมาก แล้วให้กินข้าวแล้วก็ปลายข้าวด้วยนะเนี่ยโอ้ปลายข้าวเขาสวยจัง โอ้บินขึ้นเลย ดูแล้วเพลินครับถึงไก่จะยังไม่เยอะก็เพลินดีนะครับเพราะว่า เขาเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับรังไข่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ บอกได้เลยครับว่าสวยจริงครับเนี่ย ตรงนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับ กระบอกไม้ไผ่ บอกไม้ไผ่มาทำอันนี้สวยดีครับเนี่ยอ๋อเขาทำมี มันมีอันนี้ไม่ให้มันล้มด้วยนี่ครับเออดีเนาะ อ๋อมีประตูปิดอย่างนี้ด้วย บันไดเท่ดีเหมือนกันนะครับ นี่ลุงจำเลี้ยงควายสวยๆไปเยอะนะก็ต้องปลูกหญ้าอันนี้ไปด้วย นะครับ แล้วก็ตะข่ายก็เป็น ตะข่ายสูงท่วมหัวเลยครับเนี่ย เออหาซื้อที่ไหนได้เนาะแบบสูงแบบนี้ ผมอยากได้สูงๆแบบนี้แหละ แต่หาไม่มีนะ แล้วเล้าไก่ก็อยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้ก็ ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย มันมีที่ร่มแล้วก็มีที่ให้โดนแดดด้วย ก็เลี้ยงไม่ต้องปล่อยออกไปไหนก็เลี้ยงอยู่ในนี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ย ส่วนบ้านข้างๆเขาก็ ที่ดินข้างๆเขาก็ปลูกตะไคร้นะครับก็เริ่มปลูกตะไคร้แล้ว ตรงนี้เป็นบ้านเป็นหลังบ้านเป็นหลังบ้านลุงจำนะครับลุงจำปกติก็จะเป็นช่างตัดผมนะครับ ปกติก็มาใช้บริการที่นี่ก็บ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เคยได้เห็นว่าเขา เลี้ยงไก่ปกติก็จะเห็นลุงจำ เลี้ยงเลี้ยงควายนะครับ แต่นี้เห็นมีหมูด้วย โอ้อันนี้ประตูเขาดีมากเขามีอันนี้ด้วย อ๋อเอาไม้ไผ่ ฝังลงไปแล้วก็ มันเป็นรูนะครับเนี่ย มันเป็นรูแบบนี้นะครับไม้ไผ่ แล้วเราก็เอาไม้ไผ่ที่ ติดตะข่ายเสียบลงไปนะครับ จึงแบบนี้โอ้ดีจัง นี่เข้าใจทำ แล้วก็เชือกก็เกาะ กับตะปู อ่า เออแน่นดีฮะ ตรงนู้นเป็นเล้าของลุงไม้นะครับ ฝั่งนู้น เห็นก็ทำอะไรอยู่เอ่ย อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูของลุงจำก่อน นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกหมูนะครับ แล้วก็ คอกควาย นี่ควายสวยๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูหมูก่อนนะครับ นี่เลี้ยงแบบนี้ ได้ตังค์เป็นก้อนดีเหมือนกันนะครับเลี้ยงหมูเนี่ย แม่หวังก็บอกแบบนั้นแหละ วันนี้เป็นแม่พันธุ์นี่นะ โอ้นี่ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ เป็นร้อยโลแล้วครับเนี่ย ร้อยกว่าโลครับมั้งเนี่ย เป็นโรงใส่ฟางครับไว้เลี้ยงเลี้ยงควายครับเพราะว่าควายเนี่ย ตัวสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูควายครับ ควายสวยมากครับ ลุงจำนี่เลี้ยงควาย ได้ดีมากเลย ก็จะมีน้ำนะครับใส่น้ำ นี่ครับควายตัวสวยๆนะครับ โอ้ โห ตะโกดเลย ส่วนขี้ควายนี่ก็เอาไปใส่นาได้ดีนะครับก็หรือไม่ก็ใส่กระสอบขายได้นะ กระสอบละสามสิบสี่สิบบาทเนี่ยขายได้ เดี๋ยวนี้คนเขาแถวบ้านเขารับซื้อกันเยอะนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น อะไรอะลีลาวดีครับ ปลูกไว้ทำอะไรเยอะแยะนะครับ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ สบายดีไหมบรรยากาศแบบนี้ โอ้ ตัวหลายหมื่นนะครับเนี่ยควายอ่ะ โอ้แม่ตัวนี้เหมือนท้องแฮะ โอ้น่ารักน่ารัก คนแงะน่ารักน่ารักเลยลูกแงะเนี่ย ลูกควายอ่ะ ครับวันนี้ก็ผ่านเพื่อนมาดูนะครับ ก็ขี่รถผ่านมาอีกแล้ว <laughs> ว่าจะไปเอารำนะครับ ก็ เห็นเขากำลังให้อาหารไก่พอดีนะครับก็แวะเข้ามานะครับ มาดูเล้าไก่เขาสวยจริงๆครับ ดูแล้วมัน มันโล่งนะครับมันโล่งแล้วก็โปร่งด้วยครับ เย็นข้างในเนี่ยเย็นนะครับลมพัดได้ รวมๆแล้วดีเลยทีเดียวนะครับ นู่น ลุงจำอยู่นู่น ข้างนอกก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
ตอนนี้กี่โมตรงมันเดือนเติมเนี่ย
อันนี้เนาะ อันนี้เอามาใหม่
มาใหม่ยังไม่ชินกัน
อ๋อตาลุงจำบอกว่าเอามาใหม่ยังไม่ชินกันตัวนี้ลุงจำมามาตัวเท่าไรนี่
ไม่ไอ้ที่เขา มา
นี่ครับลุงจำเจ้าของร้านตัดผมแห่งบ้านโคกเพชรนะครับนี่ครับ อยากเสริมรอนี่ก็ต้องมาหาลุงจำได้นะครับ
แต่ฟันฟันไม่ค่อยมีเก็บฟันไม่ค่อยมีบอก
อ๋อไม่เป็นไรฟันไม่มีไม่เป็นไร <laughs> วันนี้ก็ได้แวะมาดูลุงจำนะครับนี่เลี้ยงเลี้ยงควายแล้วก็ มีไก่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าดีมากนะครับ แล้วก็งานประจำลุงจำก็มีงานหลายอย่างด้วยในบ้านนี่แหละรายได้อยู่ในบ้านเฉพาะควายในคอกนี่ก็หลายแสนแล้วครับนี่ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณลุงจามมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกันแล้วครับไปเหมือนเคยนี่ แล้วปลูกอันนี้ด้วยนี่ผมเห็นเตรืองนี่ตั้งนานแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ นี่ผักสวนครัวรั้วกินได้